ต้มหน่อไม้ใส่กะทิครับ แล้วต้องเอาไปกินไก่นี่ฮะน้ำพริกกะปิโหอร่อยมาก นี่หน่อไม้เราที่ต้มไว้ ต้มไปแล้วครับหน่อไม้ ใส่ใบชะอมครับนี่ใบชะอม นี่ใส่กะปิกับหอมครับที่โขลกแล้วลงไปเลย ใส่เพื่อให้มีรสชาติครับ คนครับโคลนนี่โน่นกุ้งครับกุ้งใส่กุ้งด้วย รอให้กะทิเดือดสักนิดนึงครับ พอได้ที่ก็ใส่นี่เลยหน่อไม้ครับนี่นี่ หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะหน่อไม้สด ใส่ไปเลยครับ หน่อไม้ใส่กุ้งสดใส่ใบชะอม อร่อยครับกินกับน้ำพริกกะปิอันนี้ฮะอร่อยกินกับน้ำพริกอร่อยพริกอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกก็อร่อย ข้าวสวยร้อน ใส่ไปครับอีกกล่องครับใส่ เยอะๆเลยครับ เติมปรุงรสด้วยรสดีหน่อยครับ นี่มีสตอใส่ด้วยครับนี่ ตัวเม็ดฝักใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆนี่ ตอชะอม กุ้งสดครับ ของที่มีในตู้ครับ เดี๋ยวใส่กุ้งสดใส่ไปเลยครับกุ้งสด นี่ สีสันน่าทานครับ เห็นไหมสีสันกุ้งน่าทานมากครับดูดิ โดนน้ำร้อนก็เหลืองๆครับ น้ำกะทิหน่อไม้ ตามด้วยใบชะอมครับ ตามด้วยใบชะอม คนให้เข้ากันครับ อืมกลิ่นหอมมากครับกลิ่นชะอมครับ บางคนก็เหม็นบางคนก็หอมครับ ตามด้วยลูกตอครับ โรยครับลงไปเลย ฟลับ สุดยอดครับ นี่ แจ๋วเลยครับ สวยงามครับ นี่ เรียบร้อย ได้กินแล้วครับนี่เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ต้มหน่อไม้กะทิ กุ้งสดชะอม ใส่ ลูกสตอนี่น่ากินไหมครับดูดิครับโอ้โหกินกับน้ำพริกกะปิครับ นี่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  เรียบร้อยแล้วครับนะครับเดี๋ยวเราไป กินข้าวครับ เสร็จเรียบร้อย ไปครับ นี่น้ำพริกกะปิเราครับ เสร็จแล้วอืมเห็นไหม นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ต้มกะทิหน่อไม้ครับ น่าทานครับดูดิหน้าตาโห ไปครับจัดไป ลุย